By.
ดีเจอ้อมค่ะ นี่คือคิดมากนะคะสำหรับปามี่ค่ะ ก่อนหน้านั้น สิบเจ็ด นาทีนะคะ ใจเต็มโคตรจะภักดีแล้วก็เริ่มกันที่เธอมีคนเดียวบนโลกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอันดับที่หนึ่งค่ะ ถ้าเธอเพลงจาก One for the Road นะคะ ก็หลายๆคนก็มีความประทับใจในภาพยนตร์เรื่องนี้ว่า ถ้าวันหนึ่งเราจากลากับใครมา แล้วเราอาจจะอยากเคลียร์กับเขาก็ได้ แต่ว่ามันก็ต้องเปิดกว้างไว้ เวลาที่เราอยากเคลียร์ เวลาที่เราอยากขอโทษ มันมีแต่ความอยากของเรานะคะ อย่าลืมว่าอีกฝั่งหนึ่งเราบังคับให้เขารู้สึกแบบเดียวกับเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะขอโทษใคร ถ้าคุณรู้สึกทำผิดกับใคร เอาว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและน่าชื่นชม คำว่าขอโทษมันออกจากปากบางทีมันยาก แต่ถ้าง่ายแบบพูดไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็จะไม่มีค่า คืออย่าอย่าทำผิดแล้วจะคิดขอโทษ แล้วก็สักแต่ว่าทำโดยไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าคุณทำผิดแล้วคุณรู้ว่าผิดแล้วคุณขอโทษ คำขอโทษนั้นมีค่า แล้วมันก็ให้เกียรติตัวคุณเองนะคะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะ กับอีกคำหนึ่งคือคำว่าขอบคุณปะ
ใช่ครับ
มันเป็นคำที่ควรจะมี แล้วมันไม่ได้แปลว่าคำพวกนี้จะมีเฉพาะเด็กที่ใช้กับคนที่มีอาวุโสมากกว่า
ต้อง
ผู้ใหญ่ก็ใช้กับคนที่มีอาวุโสน้อยได้เหมือนกัน ผู้ใหญ่ที่ดีต้องขอโทษเป็นสำหรับอ้อมนะ
ใช่ครับ
เอาจริงๆมันมีอารยะกว่า ถ้าผิดก็คือขอโทษ ไม่ได้แปลว่าตำแหน่งคุณสูง อายุคุณมาก แล้วคุณจะขอโทษไม่ได้ ขอบคุณไม่เป็น แล้วก็มองแต่ว่าเขาต้องทำให้ฉันเพราะฉันโตกว่า หรือฉันจะไม่ทำให้เขา
อือฮึ
นะคะ จริงๆมันก็คือการใช้ชีวิตแบบ เห็นเห็นคนข้างหน้ามีมีความสำคัญ หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือมองมองทุกอย่างว่าเป็นเกิดขึ้นได้ เราไม่ใช่คนเดียวที่ถูกเสมออะไรแบบเนี้ยเนาะ ถ้าเราผิดเป็นมันก็โอเคป่ะพี่กวง
ถูกต้องครับ
คนเรามันต้องผิดเป็น ใครผิดไม่เป็นก่อน
ใช่ แต่ผิดแล้วรู้จักแก้ไขหรือเปล่า
ใครผิดไม่เป็นวะ
นี่ต่างหากที่เป็นสำคัญ
อืม เออ
อืม
ยอมรับด้วยนะคะ
อืม
ก็เออ ก็ก็จริงๆนะ เพราะฉะนั้นอะถ้ามีโอกาสนะคะ ใครอยากจะขอโทษใครอยากขอบคุณใครอ้อมว่าทำเลย เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งอะเราจะจากกันเมื่อไหร่ คุณผู้ฟังและยิ่งช่วงเวลาอย่างเงี้ย เราได้ยินข่าวเรื่องฟ้าร้องฝนตกใช่ไหม
ครับ
ก็จะได้ยินว่าเขาออกมาเตือนว่า เอ๊ะต้องระวังนะคะ อย่าไปออกกลางแจ้ง
ต้อง
ช่วงฝนตกอ่ะคุณคุณผู้ฟังเคยได้ข่าวอะไรแบบนี้เขาเตือนเพราะอะไร ประเทศประเทศไทยป้ายมันเยอะ
อืม
เดี๋ยวมันล้มฟาดโดนถูกไหม
ใช่
หรือว่าฟ้าผ่า
ถูกต้อง
ฟ้าผ่ากับฟ้าร้องต่างกันไงพี่กวง คุณผู้ฟังฟ้าผ่ากับฟ้าร้องต่างกันไง
อ่าฟ้าร้องเป็นเสียงสิครับ
ฟ้าร้องคือเสียง
อา เสียงเพราะ ก็คือเสียงของฟ้าผ่านั่นแหละ
อ่า ถ้าฟ้าแลบมันก็จะเปรี้ยเปรี้ยมันก็จะเป็นสายๆ
อืมใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าผ่าเนี่ย โอกาสที่จะถึงชีวิตเนี่ย มันมีถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมันมีข่าววันหนึ่งก็แบบ โอ้โห ไม่รู้จะตื่นเต้นกับหัวข้อข่าวอันไหนดี อันนี้เป็นของอมรินทร์แล้วแบบอ่านแล้วแบบ เล่าถูช่วยฟ้าผ่า หัวข้อข่าวเว้ย สองพี่น้องถูกฟ้าผ่า ตาคว้าเหล้าพ่นใส่ถูตัวก่อนรอดตายปาฏิหาริย์
เมื่อกี้คิดว่า
ไป
คิดว่าชื่อคนจีน เล่าฉู่
เล่าถู <laughs> ไม่ใช่สิอ๋อก็คือมันเกิดพายุฤดูร้อนใช่ไหม ผู้ชายยังประมาณป สี่ ที่กระต๊อบริมทุ่งนาเขาเขียนข่าวไว้อย่างนั้นก็เลยรีบอุ้มร่างขึ้นมานอนบนนะบนคงจะเป็นบนโต๊ะบนแคร่อะไรสักอย่างเพราะว่าทำอะไรไม่ถูก
ครับ
ก่อนก่อนที่คุณตาเนี่ยจะนึกอะไรออกรู้ไหม ตอนตอนมีประสบการณ์ว่าจำได้ว่าพี่ชายของคุณตาคนเนี้ย เคยโดนสายฟ้าผ่ามาแล้ว
อืม
จนสลบไปหลายวัน
ครับ
ใช้คำว่าสลบไปประมาณน่ะแล้วตอนท้ายข่าวเขาบอกสามวัน
หลายวันด้วย
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาไปเอาเหล้ามาพ่นตัวจนดีอ่ะจนหายดีอ่ะเออ พอเขานึกอย่างนั้นออกคือคงประสบการณ์อะเนาะก็เลยวิ่งเข้าไปเอาเหล้าที่มีอยู่ครึ่งขวดในบ้านมาพ่นตัวจนหลานตื่นอ่ะแต่ก็ก็คือเหมือนกับก็ก็ก็เขาเรียกเป่าลมเข้าปากด้วยนะแต่ก็พ่นพ่นเหล้าด้วยอ้อมก็ไม่รู้ว่ามันคือศาสตร์อะไรอ่ะคุณผู้ฟังแต่อันนี้ก็เล่าให้ฟังไม่ได้บอกให้ไปทำตามนะแต่ว่าอันนี้มันคือบางทีมันก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะ
อาใช่ ๆ
ก็คือเขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจังหวะที่พ่นวันนั้นอ่ะพี่ชายเขาอาจจะกำลังฟื้นพอดีก็ได้
อืมใช่ ๆ
มันอาจจะมีความพอดีบางอย่างแต่บังเอิญว่ามันไปเหมาะกับเหล้าที่พ่นพอดีหรือเปล่าแต่เขาก็อ่ะพ่นไปแล้วหลานเขาตื่นไง
อืม
เขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะช่วยได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะนะคะอาการตามจริงตอนนี้คืออาการดีขึ้นแต่หูยังอื้ออยู่ไม่ได้ยินส่วนแขนขายังสั่นชาอยู่ตอนนี้คุณหมอก็ดูแลไปนะคะถามว่าเราจะเอะอะแล้วเราจะมาพ่นกันอย่างนี้ได้ไหมก็คงไม่ได้นะ
ใช่ครับ
แต่แต่แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ก็ก็คือระหว่างรอ
อืม ก็อะถ้าจะลองดูอืม
ระหว่างรอทำอะไรได้ทำไปก่อน แต่แต่อย่าทำอะไรที่พิสดารมาก
ใช่
ถูกไหม
แล้วก็ต้องลองดูอาการด้วยว่ามันหนักหนา บี ถ้าเกิดถึงขนาด เบิร์น แล้วพ่น เราว่าก็ไม่น่าเหมาะนะอืม
มันก็ไม่น่ารอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกเวลาฟ้าผ่าบางทีไม่ใช่ว่าเข้าไปช้อนเลยนะ คือถ้าเข้าไปช้อนเลยอ่ะมันกระแสบางทีเขาบอกว่าไอ้คนที่ไปอุ้มอ่ะระวังจะทรุดเอา
อือฮึ
อันนี้เราก็ไม่เคยไม่อยากจะมีประสบการณ์
อืม
เอาเป็นว่าระมัดระวังเพราะเรากำลังจะเข้าสู่หน้าฝนนะคะคุณผู้ฟังและตอนนี้พายุฝนมันก็ไม่แน่ไม่นอนป้ายก็ต้องระวังมันหักล้มทับ
ใช่ครับ ต้นไม้ใหญ่ก็ต้องระวัง
ระวังทุกอย่างเลยจริงๆเดินก็ต้องระวังตกท่ออีกว่า
E F M Fandom Live
อ่ะคืนนี้แล้วสินะแฟนดอมอ่ะเต้ตีเจอกันสองทุ่มครึ่งและแน่นอนนะคะเราเปิดให้คุณได้มีโอกาสโทรมาด้วยนะคะ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม ค่ะเรียบร้อยโทรไป
E F M Fandom Live
เป็นฮิตเป็นช่วงๆอ่ะ
ครับ
ช่วงหนึ่งก็จะเป็นไอ้ไข่
อืม ใช่
เขาเขาเรียกไอ้ไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ ๆถูกต้อง
ช่วงหนึ่งก็จะเป็นอันนี้แล้วตอนนี้เราจะได้ยินท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
พรุ่งนี้นะคะไปวัดสุทัศน์ไม่ได้ไกลเลยนะคะวัดสุทัศน์ที่เรารู้จักที่ข้างหน้ามีเสาชิงช้านะคะหรือว่าศาลาว่าการกรุงเทพอ่ะ
ครับ
พรุ่งนี้มดดำจะพาไปวัดสุทัศน์ไปรู้ประวัติการสร้างท้าวเวสสุวรรณของที่นั่นและวิธีการไหว้ ให้ได้ความเป็นมงคลอ่ะ ไม่ไกลไปได้นะคะทางรายการมีได้ขอโอกาสจากทางวัดเข้าไปกราบ พระสุนทรีวานีนะคะ ซึ่งเป็นรูปวาดที่มาจากนิมิตของท่านเจ้าอาวาสองค์เก่า ซึ่งมีความเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะคะพรุ่งนี้ติดตามดูรายการเลยนะคะ เพราะว่า มันหาดูได้ยากนะคะ โดยช่วงท้ายรายการจะมีการนำท้าวเวสสุวรรณมามอบให้อีก เพราะฉะนั้นเต็มที่เลยค่ะ พรุ่งนี้สายมูกับ อี พี ยี่สิบ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ เวลา ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หรือว่าย้อนหลังทาง YouTube เอ ไทม์ ออนไลน์รวมไปถึง Facebook แฟนเพจคชาภาพาไปมูค่ะ
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี
น้องๆ ช่วงเนี้ยพามาไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
อุ๊ย พี่จำผิดหรือเปล่าคะ หนูไม่ได้พาใครมาเลยนะ
พี่ไม่ได้หมายถึงน้อง พี่หมายถึงแฟนน้องต่างหาก